สวัสดีค่ะทุกคนพบกับโอปอล์ all in นะคะ อัปเดตข่าวสารในโลกปีศาจแดงประจำวันกับกระแสต่างประเทศกันนะคะ เมื่อวานที่ผ่านมาค่ะ มีการรายงานว่าเอริค เทนฮากนั้น เดินทางกลับมาที่แคริงตันนะคะ เพื่อที่จะเตรียมตัวสำหรับการกลับเข้าสู่เกมลีกอีกครั้ง ซึ่งวันเสาร์นี้แมนยูจะมีโปรแกรมเจอกับเบรนท์ฟอร์ด และจากรายงานของ Give Me Sport นะคะ เขาบอกว่าในเกมนี้เราจะได้เห็นค็อบบี้ เมนูจับคู่กับอูการ์เต้ ซึ่งก็จะเป็นการพลิกบทบาทในแดนกลางนะคะ ซึ่งเอริค เทนฮากเนี่ยก็มองไว้ตั้งแต่ก่อนช่วงเบรกฟีฟ่าเดย์แล้วว่าจะมีการผลักดันให้อูการ์เต้นั้นได้ลงตัวจริงมากขึ้น ถ้าเราติดตามสไตล์ของเทนฮากเนี่ยเขาก็จะเป็นพวกที่ไม่เร่งนักเตะใหม่นะการที่จะให้ลงสนามเป็นตัวจริงนะคะแต่ว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นในแดนกลางหลายอย่างเนี่ยก็น่าจะลองดูว่าถ้าอูการ์เต้จับคู่กับค็อบบี้ เมนูจะช่วยเสริมค็อบบี้ เมนูได้มากน้อยแค่ไหนจริงๆเมนูเนี่ยฤดูกาลนี้ดูเล่นยากกว่าฤดูกาลที่ผ่านมาซะด้วยซ้ำนะคะหมายถึงวิธีการเล่นส่วนตัวของเขาแต่ว่าอ่ะโอเคค่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกันเพราะว่าอูการ์เต้เองเนี่ยในเกมที่เจอกับสเปอร์หลายคนอาจจะยังรู้สึกว่ายังคงต้องใช้เวลาในการปรับตัวค่อนข้างเยอะ ซึ่งมันก็อาจจะต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะคะในการที่ให้อูการ์เต้ยืนคู่กับค็อบบี้ เมนูแต่ว่ามันก็อาจจะต้องการ refresh อะไรใหม่ๆในแดนกลางเหมือนกันเนาะทุกคน แต่จะให้อูการ์เต้ไปเล่นในแดนหลังไปเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กเนี่ยมันก็อาจจะไม่ work สักเท่าไหร่ที่พูดอย่างนี้ไม่ใช่อะไรค่ะ เพราะว่าเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้นะคะ อุรุกวัยเนี่ยไปแพ้ให้กับทีมเปรู ซึ่งเปรูเนี่ยเป็นทีมที่อยู่อันดับรองสุดท้ายของทวีปด้วยนะคะ และเกมนี้อูการ์เต้ก็ได้เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเป็นการยืนหลัง 3 ก็เป็นการจัดแผนของมาเซโล บิเอลซานะคะ น่าจะเป็นการทดลองดูแต่ว่าอูการ์เต้เองเขาก็ยอมรับว่าเขายังขาดคุณสมบัติที่จะไปเล่นในตำแหน่งกองหลัง โดยมีการเปิดเผยบอกว่าพูดตามตรงผมรู้สึกดีนะเมื่อได้เล่นกับบอลน่ะแต่ว่าผมขาดบางอย่างสำหรับการเป็นกองหลัง แล้วก็สิ่งเหล่านี้คือปัจจัยที่ช่วยให้ผู้เล่นคนหนึ่งแสดงถึงคุณภาพที่เขามี แล้วก็เราจะได้เห็นว่าอะไรที่จะเกิดขึ้นในเกมวันอังคารนี้ ก็จะเป็นเกมที่อุรุกวัยเจอกับเอกวาดอร์นั่นเองค่ะ แล้วก็ยังให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมด้วยนะคะว่าเราเน่ะเล่นไม่ดีในเกมที่เจอกับเปรูจนกลายเป็นเกมที่แบบน่าเกลียดก่อนแข่งก็มีความมั่นใจนะ แต่ว่าจากนั้นมันค่อยๆหดหายไป แต่ว่าเขาก็เชื่อว่าทีมของเขาเนี่ยจะสามารถทำผลงานได้ดีกว่านั้นมากด้วยนะคะ แล้วก็พูดถึงการปรับเปลี่ยนผู้เล่นเปลี่ยนแปลงเนี่ยบางทีทีมจะต้องใช้เวลาในการปรับตัว แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ข้ออ้าง เพราะว่าฟอร์มมันก็ drop ลงด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นเขาก็ยืนยันแหละว่าการเล่นในตำแหน่งกองหลังเนี่ยไม่เหมาะกับเขา เพราะฉะนั้นถ้าเอริค เทนฮากอยากจะหาตัว rotation ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กหรือกองหลังเนี่ยก็อาจจะเว้นอูการ์เต้ไว้ไหม แต่ว่าโอ้โหของเรามาเล่นหลังกันหลายคนนะ อันโตนี่ก็เคยมาเล่นนะคะ ในส่วนของลิซานโด มาร์ติเนสก็เคยไปเล่นซ้ายเหมือนกัน ก็มันเป็นช่วงที่แมนยูมีปัญหาในตำแหน่ง กองหลังกันด้วยแหละ ก็อาจจะหาหนทางพยายามที่จะทำให้มันไปได้เนาะ แต่ว่าตอนนี้กลายเป็นว่าแมนยูมีปัญหาแทบทุกจุดเหมือนกันนะคะ แนวรุกทำประตูไม่ได้ แดนกลางตอนนี้สเปะสปะ กองหลังก็ เรียกว่าลุ้นกันเกมต่อเกม <laughs> ปิดท้ายกันวันนี้นะคะ อัปเดตกันสักหน่อยสำหรับนักเตะที่อาจจะมีโอกาสคืนสนามว่าไทม์ไลน์เป็นประมาณไหนกันบ้างนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเราน่าจะได้เห็นมัสราอุยแล้วก็เลนี่โยโรกลับมาร่วมทัพกันอีกครั้งหนึ่ง ส่วนเกมกับเบรนท์ฟอร์ดนี่อาจจะลุ้นลุคชอนะคะแบ็กซ้ายแต่ปอก็ยังไม่มั่นใจเนาะเพราะว่าเรื่องของการเรียกความฟิตต่างๆ แต่การคาดการณ์ของเอริค เทนฮากตั้งแต่แรกเนี่ยเขาก็บอกว่าหลังจากฟีฟ่าเดย์ลุคชอน่าจะกลับมาได้ทันนะคะ เดือนตุลาคมมาเลเซีย ก็เดือนนี้แล้วไหมตุลาคมเนาะก็ลองดูแล้วกันว่าจะเป็นเกมไหนนะคะ แล้วก็เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเราจะได้การ์นาโชแล้วก็อาหมัดกลับคืนสู่สนามนะคะ ก็อาจจะพอมีข่าวดีอยู่บ้างเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยอาหมัดการ์นาโชเองก็ถือเป็นตัวเลือกที่ดีของทีมเนาะไม่อยากให้เจ็บไปนานๆ ตอนนี้จะหาใครมาแทนเนี่ยถ้ามองไปที่แอนโทนีหลายคนก็อาจจะยังรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่ใช่ไหมคะแต่ก็ ยังมีโอกาสให้เขาได้พิสูจน์อย่างน้อยก็อาจจะต้องลงสนามบ้างแหละสำหรับแอนโทนีนะแต่ว่าคนนั้นไม่ได้มีอาการบาดเจ็บอะไรนะคะอันนี้คือทั้งหมดของโอปอล์ all in ในวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ